ดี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 ลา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 โอ้ โยกหน่อยเต้นหน่อยโยกหน่อยสายหน่อยฮิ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 ดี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 โยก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 
เต้นนะพี่ดูดิ
ตาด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 าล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 า ได้สนุกร่วมกันได้เพลิดเพลินกันน้ำทะเลชายฝั่งค่ะ
เครื่องเสียงก็ดี
อ่ะดีดิวดิวดิวอียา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 ลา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 โอ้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 ยโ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 ยกเยกโย ตาดาดาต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 าดาโยกหน่อยเต้นหน่อยโยกหน่อยสายหน่อยโอ้โห เยี่ยมจังเลยนะคะ อากาศดีดีค่ะ ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะฝนตกยิ้มยิ้มค่ะ ดีดิวดิวดิวผู้ซ้อนขอเต้นหน่อยค่ะ อิจฉาจังเลยนะคะ มีใครแอบนอนด้วยป่ะเนี่ย อิจฉาพี่รวยจังเลยดีดิวดิวดิวดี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 จ้าดีดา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 จ้า I love you อ่ะโอ้ รักทุกคนเลยนะ
เห็นไหมมันกระโดดขึ้นมาหอมหอมเจ้าของเลยนะ
เอ้ ย ไม่เห็นมีเสียงปรบมือให้ผู้ซ้อนเลย
ตบมือด้วยลูกปรบมือให้เขาหน่อย
ผู้ซ้อนนะนะส่งจูบไป